ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของมาดามยูนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มาดามยูให้เด่นที่ เก้า และ ห้า นะคะวันนี้ เมื่อวานมาดามยูก็เข้าสองรอบค่ะ เข้ารอบพิเศษแล้วก็รอบปกตินะคะ รอบพิเศษก็เข้ารูดเจ็ดแล้วก็รูดเก้าค่ะ แล้วก็เจาะ สองเก้าเก้าสอง นะคะ ส่วนรอบปกติก็เจาะ สองเก้าเก้าสอง เหมือนกันค่ะ เมื่อวานเข้าสองรอบนะคะ แล้วก็เป็นชุดตัดเล่นค่ะ ก็ปังๆนะคะ ชุดตัดเล่นก็เด้งบนล่างเลยค่ะ วันนี้มาดามให้เด่นที่ เก้า และ ห้า นะคะ สำหรับชุดตัวเจาะค่ะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ชุดสามตัววันนี้ค่ะ สามเก้าห้า ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ แนวทางโดยมาดามยูค่ะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันนะคะ ถ้าใครชอบรอบไหนก็ตามรอบนั้นได้เลยค่ะ ส่วนตัวเน้นวันนี้นะคะ เน้นที่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ ห้าหนึ่ง นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ